ครับสวัสดีครับนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะครับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับคลิปการสร้าง Motion Graphic นะครับซึ่งในคลิปนี้นะครับครูได้นำตัวอย่างนะครับการ สร้าง Motion Graphic นะครับโดยการกำหนดภาพเคลื่อนไหวนะครับแล้วก็การเปลี่ยนแผ่นสไลด์นะครับให้ดูมีความน่าสนใจมากยิ่งขึ้นนะครับวันนี้ครูนำตัวอย่าง 3 ตัวอย่างนะครับในการกำหนดเอฟเฟกต์ต่างๆให้กับ Motion Graphic ของเรานะครับก่อนที่เราจะมาดูวิธีการนะครับเรามาดูนะครับผลลัพธ์นะครับที่ หลังจากการกำหนด Motion Graphic แล้วนะครับอันนี้ก็จะเป็นรูปแบบของ Motion Graphic ที่เรากำหนดขึ้นมานะครับอาจจะมีการเคลื่อนไหวของวัตถุหรือ Object นะครับที่อยู่ในสไลด์ของเรานะครับอย่างต่อเนื่องนะครับซึ่งจะประกอบไปด้วยเอฟเฟกต์ต่างๆนะครับมีการเคลื่อนไหวนะครับ หลังจากนี้นะครับเราก็จะมาดูนะครับวิธีการที่ เราจะมาใช้ งานกันนะครับ ครับอันดับแรกนะครับเราจะมาดูคำสั่งนะครับในการกำหนด ภาพเคลื่อนไหวนะครับหรือการสร้าง Motion Graphic นะครับว่ามีคำสั่งอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับ คำสั่งแรกนะครับก็คือคำสั่งภาพเคลื่อนไหวนะครับหรือ Animation นะครับเราสามารถที่จะคลิกนะครับตัววัตถุนะครับที่เราจะ กำหนดภาพเคลื่อนไหวนะครับแล้วก็มาที่เมนูภาพเคลื่อนไหวนะครับจากนั้นให้คลิกตรงลูกศรตรงนี้นะครับคลิกเข้าไปนะครับก็จะพบกับ รูปแบบของภาพเคลื่อนไหวนะครับที่เราจะกำหนดให้กับวัตถุนะครับซึ่งจะมีอยู่ด้วยกันนะครับการเข้ามานะครับการเน้นการออกนะครับซึ่งสัญลักษณ์นะครับหรือ ข้อสังเกตใน เอฟเฟกต์นี้นะครับก็จะมีสีเขียวสีเหลืองสีแดงนะครับซึ่งการเข้ามานะครับก็จะเป็นลักษณะของไอคอนเอฟเฟกต์เนี่ยจะเป็นสีเขียวนะครับส่วนการเน้นนะครับลักษณะของไอคอนนะครับก็จะเป็นสีเหลืองนะครับส่วนการออกนะครับไปของวัตถุนะครับก็คือสัญลักษณ์ไอคอนก็จะเป็นสีแดงนะครับนี่ก็คือตัวกำหนดเอฟเฟกต์ต่างๆนะครับแล้วก็ยังมีนะครับ ยังมีตัวหนึ่งอีกนะครับที่เป็นการกำหนดเอฟเฟกต์นะครับก็คือการกำหนดเส้นทางการเคลื่อนไหวนั่นเองนะครับเป็นในรูปแบบของเส้นนะครับที่เราจะให้รูปร่างหรือวัตถุของเราที่อยู่ในสไลด์เนี่ยนะครับ ไปตามเส้นเคลื่อนไหวตามเส้นตามที่เราต้องการนะครับซึ่งเดี๋ยวจะมาดูวิธีการกำหนดเอฟเฟกต์ต่างๆนะครับ คำสั่งตัวที่2นะครับก็คือคำสั่งการเปลี่ยนนะครับการเปลี่ยนในที่นี้หมายถึงการเปลี่ยนสไลด์แต่ละสไลด์นะครับอย่างตอนนี้นะครับมีการกำหนดการเปลี่ยนสไลด์นะครับ3สไลด์เนี้ยนะครับ แตกต่างกันนะครับ ซึ่งเราสามารถที่จะคลิกที่สไลด์แล้วก็เลือกนะครับลูกศรนะครับ ก็จะมีลักษณะของการเปลี่ยนสไลด์อยู่ 3 รูปแบบนะครับ นั่นก็คือ 1 นุ่มนวล 2 เร้าใจ 3 เนื้อหาแบบ dynamic นะครับ ซึ่งในนุ่มนวลเนี้ยนะครับก็จะมีการ แสดงออกมาเช่น morph เลือน ดัน คลี่ แยก เปิดเผย cut แถบสุ่ม รูปร่าง เปิดออก ปิด ทับแฟลตเป็นต้นนะครับ พวกนี้ นี่ก็จะเป็นตัวอย่างนะครับของการกำหนดการเปลี่ยนของสไลด์นะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับ สไลด์แรกกันเลยนะครับ ตอนนี้ครูได้กำหนดเอฟเฟกไว้แล้วนะครับ ซึ่งการที่เราจะไปดูเอฟเฟกที่เรากำหนดไว้เนี่ยนะครับ เราจะดูได้จากนะครับในเมนูช่องหน้าต่างที่เป็น บานหน้าต่าง ภาพเคลื่อนไหวนะครับ หรือเขาเรียกว่า motion pan นะครับ ภาษาอังกฤษนะครับเนี่ยก็จะโผล่หน้าต่างภาพเคลื่อนไหวหรือว่า motion pan มานะครับว่าในสไลด์เนี้ยนะครับเรามีการกำหนดเอฟเฟกอะไรบ้างนะครับ เริ่มตั้งแต่ตัวแรกเลยนะครับ อันนี้ก็คือเป็นข้อรูปภาพที่ 14 นะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ มีการกำหนดนะครับ ซึ่งเราสามารถที่จะกำหนดนะครับ ตรงนี้เป็นการถ่วงเวลาตั้งเวลานะครับ แล้วก็การกำหนดลักษณะของการนำเสนอนะครับ ก็จะมี เริ่มคลิก เริ่มกับก่อนหน้า เริ่มหลังจากก่อนหน้านะครับ หรือตัวเอฟเฟกต่างๆนะครับ ตัวเลือกนะครับ เราก็สามารถที่จะกำหนดได้จากตรงนี้นะครับนี่ก็คือวิธีการกำหนดนะครับตอนนี้เดี๋ยวครูจะลองให้พวกเราได้ กำหนดเอฟเฟกนะครับจากไฟล์ PowerPoint นะครับที่ครูได้เตรียมใบงานไว้ให้นะครับ แล้วให้เรากำหนดเอฟเฟกต่างๆนะครับ ตาม ที่เราได้ศึกษาจากวิดีโอนี้มานะครับ ตอนนี้ครูจะลบนะครับเอฟเฟก ที่อยู่ด้านขวามือออกให้หมดก่อนนะครับ เราจะมาเริ่มกำหนดเอฟเฟกใหม่ทั้งหมดเลยนะครับ ครูก็คลิกนะครับที่เอฟเฟกใดเอฟเฟกหนึ่งนะครับ แล้วก็ Ctrl A ปุ๊บ จะปรากฏนะครับว่าเราเลือกทั้งหมดนะครับ แล้วก็ delete กดปุ่ม delete ได้เลยปุ๊บปรากฏว่า สไลด์นี้นะครับเอฟเฟกที่เคยตั้งไว้นะครับ หายไปหมดแล้วนะครับ นั่นก็คือว่าเราจะมากำหนดเอฟเฟกให้กับสไลด์ตัวนี้ใหม่นะครับ อันดับแรกนะครับเราจะ ให้ โลโก้ของวิทยาลัยนะครับ มีการ เข้ามานะครับในลักษณะไหนเราก็คลิกเข้าไปในตัววัตถุหรือรูปร่าง รูปภาพหรือตัวอักษรที่เราเลือกนะครับ ตอนนี้ครูจะเลือกให้เป็นลักษณะของ การ แยกแล้วกันนะครับแยกหรือแล้วแต่นะครับว่าเราจะเลือกแบบไหนนะครับ เราก็ลองดูนะครับ ก็จะมีตัวอย่างนะครับให้นะครับเราก็ลองเลือกดูนะครับปึ๊บ ครูเอาเป็นแบบขยายและหมุนแล้วกันนะครับ เราได้แล้ว1เอฟเฟกต์สังเกตดูว่ามันจะขึ้นนะครับ ลักษณะของ ลำดับนะครับของเอฟเฟกต์ให้1เนี่ยรูปภาพ 14 นะครับนะชื่อว่ารูปภาพ 14 นะครับ มีการกำหนดเอฟเฟกต์ฉะนั้นเอฟเฟกต์ตัวนี้นะครับ ก็อันนี้ตั้งเวลาเมื่อคลิกนะครับ แต่ว่าจะให้เล่นเองอัตโนมัตินะครับ เมื่อเปิดสไลด์มานะครับ ก็จะต้องเริ่มกับก่อนหน้านะครับเนี่ยตัวนี้นะครับ ถ้าหากว่าเราคลิกเมื่อเริ่มคลิกนะครับ ก็คือเราต้องคลิก ถึงตัว วัตถุถึงจะแสดงออกมานะครับ ถ้าเราเริ่มกับหน้านี้นะครับ ก็คือเปิดสไลด์มานะครับ มันก็จะ โชว์หรือว่าวัตถุที่เรากำหนดเอฟเฟกต์ก็จะแสดงออกมาด้วยนะครับ ส่วนที่ 3 ก็คือเริ่มหลังจากก่อนหน้า เริ่มจากหลังก่อนหน้านี้นะครับ ก็คือ ถ้าเกิดว่าตัวที่เรากำหนดนะลำดับตัวแรกแสดงผ่านไปนะครับ ตัวที่ 2 ก็คือให้แสดงขึ้นมาเลยนะมันจะแสดงหลังจากที่เอฟเฟกต์ก่อนหน้านี้แสดงขึ้นมาแล้วนะครับ จากนั้นนะครับครูจะกำหนดแค่เริ่มกับก่อนหน้านะครับให้เป็นอัตโนมัตินะครับ ต่อไปนะครับครูจะให้ ตัว แท็บตัวนี้นะครับ หรือวัตถุตัวนี้นะครับ วัตถุตัวนี้เป็นรูปร่างนะครับ หรือรูปทรงนะครับ ครูจะให้มันโผล่มาลำดับที่2นะครับ ก็ตั้งนะครับ แล้วก็เลือกนะครับ ให้มันลักษณะมันเข้ามาเป็นยังไงนะครับครูให้มันเป็นแบบแยกนะครับเข้ามา หรือจะให้เป็นคลี่นะครับ แล้วแต่เราจะเลือกนะครับ ครูจะออกแบบปรากฏแล้วกันนะครับปุ๊บปรากฏนะครับ ในขณะเดียวกันนั้นนะครับ เราเลือกแบบปรากฏเสร็จปุ๊บนะครับ ตัวนี้จะต้องมาอยู่ข้างล่าง ข้อความวิทยาลัยการอาชีพสังขะนะครับครูก็จะให้ เดี๋ยวก่อนนะครับ ขอกำหนดใหม่นะครับ เวลาที่เราจะลบนะครับ การตั้งค่าเอฟเฟกก็คือเข้ามาคลิกเลือกตัวเอฟเฟกตรงนี้แล้วก็ delete ได้เลยนะครับครูจะกำหนดใหม่นะครับครูจะให้ตัวอักษรนะครับ วิทยาลัยการอาชีพสังขะนะครับ แสดงมาก่อนนะครับครูก็จะให้มัน ออกมาปุ๊บเป็นแบบนี้แล้วกันนะครับ ย่อขยายนะครับเขาเรียกว่าย่อขยายนะครับต่อไป ตัวต่อไปก็คือตัวนี้นะครับตัวแท็บครูก็จะให้ตัวแท็บเนี้ยนะครับ มีการ ปรากฏขึ้นมาปุ๊บปรากฏขึ้นมาและขณะที่ปรากฏนะครับให้ อยู่ในลักษณะของ อะไร หมุนแกนหมุนแกนด้วย หรือ ปั่น ครูก็ให้แบบปั่นแบบนี้ปั่นนะครับอันนี้ปั่นเราสามารถที่จะกำหนดการปั่นของมันเนี่ยนะครับคือตัวเลือกเอฟเฟกต์นะครับเราสามารถที่จะกำหนดได้ว่าทิศทางการปั่นหรือจำนวนครั้งในการปั่นนะครับเท่าไหร่นะครับถ้าปั่นตามทวนเข็มนาฬิกานะครับอันนี้ก็จะเป็นลักษณะนี้หมุนทวนเข็มนาฬิกานะครับก็จะหมุนทวนเข็มนาฬิกาหมุนเศษ1ส่วน4รอบนะครับ ก็จะหมุนแค่เศษ1ส่วน4รอบนะครับหรือนะครับหมุน ครึ่งรอบ นี่หมุนครึ่งรอบนะครับในที่นี้ครูจะเอาหมุนเศษ1ส่วน4รอบเท่านั้นนะครับ ได้แล้วปุ๊บนะครับฉะนั้นตรงนี้มันจะมีในส่วนของการกำหนด เวลาด้วยนะครับหรือเอฟเฟกต์นะครับเราจะให้มันแสดงแบบไหนนะครับครูจะแสดงพร้อมก่อนหน้านี้นะครับก็คือพร้อมกับคำว่าวิทยาลัยการอาชีพสังขะนะครับมันจะแสดงพร้อมกันเราสามารถเลือกเล่นตรงนี้นะครับเพื่อดูตัวอย่างได้คลิกออกก่อนนะครับแล้วก็เล่นทั้งหมด ว่าเรากำหนดแบบไหนบ้างปึ๊บเห็นไหมครับ นะครับแบบนี้นะครับอันนี้ยังมีอีกนะครับก็ตอนแรกยังไม่ให้มัน ยังไม่ให้โผล่ขึ้นมานะครับก็จะให้ ตัวนี้ครับ คลิกเริ่มหรือหลังจากก่อนหน้านี้ก็ได้นะครับอันนี้ก็สามารถเลือกได้นะครับ ลองดูนะครับ อันนี้คือพร้อมกันนะครับเอาใหม่นะครับ นะครับ แล้วแต่เราจะเลือกนะครับตัวนี้ต่อไปนะครับลำดับนี้นะครับครูก็จะให้ ออกมาในลักษณะของเลื่อนเข้า เลื่อนขึ้นนะครับเลื่อนเข้า เลื่อนเข้าเราก็สามารถกำหนดได้อีกนะครับว่าลงหรือขึ้นนะครับลงหรือขึ้นอันนี้เป็นรอยขึ้นนะครับ อันนี้เช่นกันนะครับครูก็จะให้เป็นรอยขึ้น นะครับ ปึ๊บ อันนี้อาจจะเร็วเกินไปเราก็สามารถตั้งหน่วงเวลาได้นะครับกรณีที่สมมติว่า ตัวนี้แสดงเสร็จนะครับปึ๊ด ปึ๊ด เห็นไหมครับกระทรวงศึกษาธิการลอยขึ้นเร็วมากนะครับเราก็สามารถตั้งการหน่วงเวลาได้นะครับโดยคลิกที่ตัววัตถุนั้นนะครับแล้วก็ระยะเวลาหรือการหน่วงนะครับครูอาจจะให้เป็น20ลองดูนะครับ เล่นทั้งหมดนะครับ นะครับเราก็สามารถกำหนดได้นะครับความเร็วนะครับระยะเวลาตัวนี้นะครับ อาจจะเป็น25กำหนดเป็น25แล้วกันนะครับ 0.25 นะครับ ตรงนี้อาจจะเป็นสัก ตัวเชื่อมนะครับ ตัวนี้อาจจะเป็นสัก 0.25 แล้วกันนะครับ 0.25 อันนี้ก็จะเป็นสัก 50 นะครับ 0.50 ลองดูนะครับ นะครับ อันนี้ก็คือการกำหนดเอฟเฟกต์นะครับให้กับ ตัว วัตถุของเรานะครับ นักเรียนก็ลองไปเล่นดูนะครับ ลองไปเล่นดูนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ